ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาดูคลิปเกม Rise of Eros วันนี้จะมา อัพ rank ตัวละครจาก SR ขึ้นสู่ SSR นะ ไม่เสียเวลาใส่เลยอะ Evolve นี่ SR ขึ้นสู่ SSR จากม่วงเป็นสีทอง ค่า Evolve 50,000 จัดเลยครับ อันนี้คือวัตถุดิบในการ Evolve นะ ก็มีไอเหรียญไอเนี่ย เหรียญคล้ายๆกงจักรเนี่ยแหละ2เหรียญ หนังสือสีเขียวแล้วก็แผ่นกระดาษ 20 ใบ หนังสือ 10 เล่ม ตามนี้ yes เลยอันต่อไปนี่ขึ้นสู่ UR แล้วนะ เดี๋ยวตัวนี้น่าจะอัพเป็นตัวแรกเลยมั้ง ขึ้น UR ไป ก็น่าจะโหดขึ้นเนาะ เดี๋ยวเทสให้ดู มาเสร็จแล้วหนึ่ง ขึ้นไปข้างบนแล้วตัวที่สอง น้องแม่ชี ตัวอึด ตัวแทง มาอีวอฟเลย ก็ใช้วัตถุดิบเหมือนกัน ต่างกันตรงที่หนังสือกับกระดาษจะเป็นคนละไทป์ไออินาเซะตัวเมื่อกี้จะเป็นสายโจมตี ส่วนตัวนี้จะเป็นสายป้องกันก็เป็นโลโก้รูปโล่อย่างนี้นะ โอเค yes ปาบก็น่าจะเหนียวขึ้น ต้องเหนียวขึ้นแหละเรียบร้อย เทสให้ดูเลยปะไต่หอเลย ตอนนี้ไต่มาถึงชั้น 33 ชั้นต่อไป 34 นะ อัพ SSR มาใหม่ สู้ได้ไหม ไม่รู้ ต้องลอง แต่เวฟแรกน่าจะไม่รอด ยังไม่เหนียวพอ เอาโลโก้ออกกัน โอ้ ชั้นนี้เจอน้องปูทะเล ไม่ใช่ปูนานะปูทะเล ก็เป็นมอนจากไอ อีเวนท์ ที่เพิ่งจบไป อีเวนต์ตีปู โอ้โห ตีโคตรแรง ไม่รอดหรอกแต่ เดี๋ยวมันข้ามไป wave 2น่าจะเป็น bug ณตอนนี้ เดี๋ยวคอยดูหน้า ถ้าปกติมันจะขึ้นว่า fail แล้ว โหตีโคตรแรง ตอนแรกผมเล่นไม่ผ่านนะ อันนี้คือมาแก้ตัว แก้ตัวหลังจาก อัพเป็น SSR ทั้งสองตัว อารานากับ อินาเซะเมื่อกี้ จะแก้ตัวได้ไหม ตีไม่เข้า มันต้องได้ดิ เสียไป100,000แล้วเมื่อกี้ ได้ลุ้นอยู่นะ โอ้ถ้าไม่รอดก็ไม่รู้พูดไงละ เอาละงี้น่าจะรอดแล้ว ชัวร์ละ 98% 100% ผ่านนะฮะ หลังจากอัพการ์ดมา อัพตัวมา ถึงก็ผ่านเลย เนี่ยเห็นผล มาเดี๋ยว35ต่อเลยปะ แถม อะไรวะเนี่ย ไอตัวนี้นี่หว่าที่ อยู่ในอีเวนต์ไอ อันก่อนหน้า อีเวนต์ที่ มีตัวละครตัวเนี้ย จำได้เลย มันอยู่ไอ โหมดอะไรนะ challenge มั้ง ตีทีเดียวตาย ตัวต้องเทพจริง เดี๋ยวเวฟ2นี่น่าจะ หายนะ ถ้าสู้ได้อีกนี่ สุดจัดอะ โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว แม่ชีทำไมเป็นงั้น โอ้โหตีโคตรแรง ตัวอืดสุด ดูเลือดดิ โอ้โหตายเลย ไม่ไหว รอบนี้ของจริงหนักจริง ต้องแก้ตัวใหม่ <laughs> อีกยาวเลย ต้องเป็น UR มั้งเนี่ย ถึงจะมาโค่นพวกเนี้ย ไม่ไหวจริง พอเหอะ สงสาร <laughs> เดี๋ยว UR เวล60กว่าค่อยมาล้างแค้น10 ปีไม่สาย <laughs> เดี๋ยวไป เปิดกระชาส่งท้ายดีกว่าเนาะ มาเปิดไอ้ตู้เกลือนี่ ตัว2ใบ สักตัวเถอะเว้ย บ้าจริง ขอเลยเนี่ย ไม่ให้วะ งก เดี๋ยวเปิดตู้ ครบรอบ1 ปีก่อน เดี๋ยวไปใช้เพชรอีก10อันนี้หวังได้ไหม ไม่ต้องหวัง ตัวนี้มาใหม่วะเนี่ย โห ได้ดาวหนึ่ง ตัวฮิว เอือ เกลือไปแล้ว3วัน เหลืออีก2วัน เหมาตู้อีกแน่นอน โคตรเร็ว มา ตู้นี้ ขอเถอะเว้ย ตัวไหนก็ได้มา3ตัวนี้นะ ไม่เอาตัวหลังตู้นะ เอาหน้าตู้ ขอเถอะเว้ย ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม หลับตาอยู่ ไม่กล้าดู เหมือนไม่ได้เลย โหย เลว มาเปิดทีละครั้งอีกประมาณ3รอบมั้งมา เกลือ เกลือแท้ เกลือแท้ไม่มีน้ำตาล เชื่อแล้วว่าเกลือ โห กุ้มเลย จบข่าว เจ๊ง เอาไว้เจอกัน โอกาสหน้า จะเป็นคลิปหรือสตรีมรอติดตามเนาะ วันนี้ ลาแบบก่อยๆ สวัสดีครับ